เสียงมาสวดสวดจ้า Thank you ชิคโกแลตค่ะ
โอ้ thank you ซิกแลตมากเลยนี่
ขอเสียงทีมงานนักมวยดังๆเนี่ยจ้า ป้าทีโทแต่สะออนแน่นอนมีแต่พูดทหารแต่เพ่งเนาะค่ะเนาะที่รักจ๋า
ไหวพูดเลยที่รัก
ใครโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
ป้าดคือโสดหลายแท้
อย่าว่าเด้อรักเมียมาเบิ่งหมอลำบ่ได้เด้อจ้า
อันห้องมันนี่ส่วนมากสิเป็นสุภาพสตรีเด้
เดี๋ยว แม่นบ่พ่อ คุณแม่ก็ร้องได้นะจ๊ะหนีคุณพ่อมาไม่เป็นไรค่ะแต่อย่าเอาผู้ชายมาด้วยนะแม่
นี่ เป็นใจสันมาหาวทั้งหนาดดิ
แม่นค่ะนี่ชุดมาเบิ่งหมอลำนี่มีแต่ผู้ล่อๆนี่
นี่
เอาเลยแม่
เอาเลย
ห่วยกลับเมื่อบ้านมาจิถือกันเขาว่าสนานว ลำเพลินค่ะ อีหลาได้ทาเต็มบางหันมาได้ใส่
ท่าไหนล่ะ
ไปซึ่งสามมาได้ใส่
มาแต่พี่อุ๋งอิงนั่นแหละผ้าเห็ด
โอ้ยแต่หนูยังว่าหารเต้นในใส่น้องพ่อ
ท่ายังก็ท่าพนยกเมื่อขึ้นมาแล้วก็หมุน
อันนี้เขาเรียกว่า
พอเห็นพออุ๋งอิงเห็นลำเพลินแล้วตะลึงเลย
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะอย่าถามเด้
ไปใส่ละ ไปใส่ ไปร้อยเอ็ด
<laughs> แม่
พรุ่งนี้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงเลยเด้อจ้าเป็นผลงานเพลงช้าๆนะคะ หอบฝันมาหลังหานค่ะฝากพ่อแม่ FC ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลานเด้อจ้า
เดี๋ยวน้องลำเพลินจะช่วยประสานให้กับเพลงนี้
เด็กตาดำๆก็พูดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ จากน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำแค่บุญหมอสาม ทำสิ่งใดที่ ความฝันของทำทุก น อยู่แสงธานี มันสุดแค่ปากแค่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หากฝันเอารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยิ่งใหญ่ ของยิ่งงง พ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางคนตั้ง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่ายังเสียงดี FC นำเขา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวที และก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณบ้านฮักทุกคนที่คอยซัพพอร์ตและให้กำลังใจตลอดนะคะ อีหล่ามาพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ร้องได้ซอยกันร้องเด้อแม่จ๋า ร้องกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝันมา สุดยอดจ้ะแม่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยิ่งใหญ่ ของยิ่งงง พ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางคนตั้ง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่ายังเสียงดี FC นำเขา กราบลงทางลงลา ให้แฟนแล้วลาจาก หอบฝัน มาหลังคา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสุขคนเด้อจ้าเด้อ มาจะต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ พิเศษพิเศษผู้สาวที่เป็นเมียชาวจ้า ป้าติโท มีนั่งอยู่บ่เมียชาวอยู่หมองนี้ ขอบคุณค่ะ รุ่นล่าข้าวนี่หัวจักว่าแม่เมียเศร้าคือหยัง ขอบคุณค่ะ โอ้ย ถามเลขมาอีก เสียงคนเลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป สองมือยกสูงๆนะจ๊ะ โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อยต่างเรื่องละร้อยหากไม่รวยเสียนจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเสียงไงจ้า เสียงคนเลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป